เด็กสิบบาท ผู้ใหญ่หัวละยี่สิบ แล้วก็ค่ารถอีกสามสิบบาท
ว้าว โอ้ น้ำไหลแรงด้วย
เจอหินใหญ่ก้อนแรกแล้ว
ไหนครับ
งานี่ไงหิน
ระวังชนนะพ่อ
<laughs>
ผู้พิชิต ร้อยสิบเอ็ดโค้ง
อ้าวเราพิชิตมาแล้วอ่ะ
เราได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เราขึ้นไปข้างบนกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อุทยานหินช้างสีค่ะ
ใช่
อยู่ที่อำเภอน้ำพอง อุทยานแห่งชาติน้ำพอง
ตอนนี้เราอยู่จุดเริ่มต้นตรงนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ นี่เลยค่ะหิน หินของอุทยาน ก้อนใหญ่มาก ป้าแต่งตัวมาเที่ยว
ถ้าเกิดเรามาเราต้องไหว้ศาลก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ มาเราก็ควรที่จะไหว้ศาลก่อนเพื่อความปลอดภัย
จะคอยดูให้เผื่อหินล้มไง
เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่ค่อนข้าง
ลี้ลับ
ไม่ลี้ลับค่ะ แต่ว่ามัน มันเป็นภูเขาไง
<laughs>
มันอาจจะมีโอกาสพลัดตกลงไปได้
มีเจ้าที่เจ้าป่าเนาะ
ใช่ค่ะ ทุกที่จะมีเจ้าที่หมด
มีเทวดาอารักษ์ ก่อนที่เราจะไปเราก็ต้องไปซื้อน้ำก่อนเนาะ
ค่ะ ต้อง คือถ้าเราไม่ได้เตรียมน้ำมาเองก็ควรที่จะ ขึ้นไปเพราะว่ามันเหนื่อยจริงๆ มันมี มันมีจุด เอ่อ ที่ให้เราชมวิวน่ะหลายจุดอยู่ ถ้าเราไม่เหนื่อยก่อนนะ เพราะฉะนั้นควรจะจัดการตัวเองให้เรียบร้อย แต่ข้างบนก็มีห้องน้ำอยู่แต่ไม่รู้ว่ายังไง ห้องน้ำสะอาดกว้างขวางแล้วก็มีเยอะหลายห้องมากเลยค่ะ มีที่ล้างมือ น้ำก็ไหลแรงโอเคใช้ได้เลยสวยจัง
นี่คือจุดชมวิวผาหมื่นเนาะ
นี่เขาเรียกไอ้หมู่บ้านที่อยู่ท้ายเขื่อนใช่ไหม
ไปที่ระวังหัวชนนะครับ
พ่อรถพ่อพ่อรถรถที่เราเพิ่งมา ที่หัวจะชนลูก
ข้างล่างก็จะเป็นถนน ถนนริมเขื่อน
เนี่ยเหรอทางที่เราทางที่เราขับมาเนี่ย
เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่าง
ทำไมเหมือน
พ่อจะพาลงตรงนั้นเลาะเลาะเขื่อน
จุดชมวิวอยู่ข้างบนจะมีสามชั้นนะ
เดี๋ยวลองเอากล้องซูม
แนะนำดูต้นไม้ต้นนี้ค่ะ จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเลย สวยสวยเนี่ย้ต้นเนี้ย
โอ
ต้นนี้อ่ะเห็นไหม นี่ฟูมาเหมือน
โอ้โห เพิ่งเคยมาครั้งแรก แต่ว่า ถนนข้างล่างนะขับรถผ่านไปผ่านมาประจำ
ผ่านผ่านบ่อยอยู่
แม่นกมาครั้งที่สองแล้ว
น่าจะปีหกสอง พาพาเด็กๆมาทัศนศึกษา
ด้านล่างก็จะมีรถบิ๊กไบค์มาออกทริปกันนะครับ กำลังวิ่งอยู่ ได้ยินแต่เสียง
นี่ มันมันสดชื่นมากเลยเนาะพ่อเนาะ
ดูต้นไม้ต้นนี้สูงมากเลยนะครับ
เสียงรถมอเตอร์ไซค์
มาถึงตรงนี้เราก็จะเห็นมุมแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตรงนี้อยู่เป็นชั้นที่สาม
ไอที่ ไม่ไปลูกกลับ
ฝั่งโน้น
ไม่ไปไม่ปล่อยผมไปไหน
<laughs>
ไป
มันอันตรายลูกมันลื่นฝนมันตก
จุดนี้ แนะนำว่าห้ามปีนป่ายนะครับอันตราย จุดนี้เป็นต้น
สิงโตรวงข้าว ชิวๆอ่ะเพราะว่าอากาศมันแบบ มันสดชื่น อากาศดีมาก ว้าว สะพานสวยจุง
โอ้ ถ้ำเลยครับ อ๋อ ตรงนี้มีโพรงครับเนี่ย อากาศเย็นสดชื่นมากเลยนะครับ หินแต่ละจุดก็จะมีชื่อของเขานะ หินวาน นี่ส่วนหางแล้วก็ส่วนหัววาน เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
ตะเวนลับฟ้า
แต่ว่า
ผาตะวันลับฟ้า
จุดชมวิวหินช้างสี
โอ้แมปอยู่ พ่อครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเราขับจากนี่ไปเกาะเลยตรงนู่นน่ะ มันจะมันจะถึงมันจะไกล พ่อไกลไหม
อ๋อ ไกลมาก หินช้างสีนี่หมายความว่าอะไร
คือตอนแรกที่ได้ยินเนาะตอนที่มาทำงานที่ขอนแก่นใหม่หินช้างสีก็เข้าใจว่าหินมันเป็นสีสีมันเป็นตัวช้าง เป็นรูปปั้นเป็นช้าง แต่พอไปถามคนที่เขาเอ่อที่เขาทำงานอยู่ก่อน เขาก็บอกว่าหินช้างสีมันหมายความว่า หินที่ช้างเอาตัวมันไปถู ภาษาอีสานเราเรียกว่าสี นี่เราอยู่ดินแดนอีสานสี สีก็คือถู ถูเพราะว่าเขาคัน เอ่ออาจจะโดนอะไรสัตว์
อ่า
หรืออาจจะโดนยุงหรือมดหรืออะไรกัดเงี้ยเขาคันเขาก็ไปสี
เข้าใจไหมครับ
ก็แล้วก็
เข้าใจครับ
มันมันคุ้มกับการเดินขึ้นมาเหนื่อยนะเพราะว่าอากาศมันดีมากแล้วมันเย็นมากเลยค่ะ
อันนี้ก็คือทางลง แต่ว่าเราจะขึ้นไปข้างบนก่อนเนาะ
นี่หินช้างสีเอ้าพ่อหินช้างสีลงไปตรงนี้
ชาเขียว
รู้ไหมครับ เนี่ยหญ้าอะไร
ดอกทุ่งมั้ง
อ่ะลองถอนดู อ่ะลองถอนให้ดู สมัยที่พ่อเป็นเด็ก เวลาไปโรงเรียนอย่างเงี้ย ถ้าใครไปเข้าแถวสายหรือไปสายเงี้ย ครูก็จะทำโทษด้วยการ ให้ไปถอนหญ้าเจ้าชู้
พ่อเจ้าชู้ไง
อันนี้เรียกว่าหินงวงช้าง เราจะลอดงวงช้าง โอ้
เดี๋ยวผมเหนื่อย
หินแมวน้ำ
ใช่ เหมือนแมวน้ำเลย แมวน้ำกำลัง
ก็บริเวณนี้ก็จะมีหินที่เป็นรูปร่างเป็นสัญลักษณ์แบบนั้นแบบนี้เนาะ ทางขึ้นสะพานเชื่อมหิน
หินคิงคองพ่อ
ส่วนนี้ก็คือหินไอโรบอทนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนสะพาน สะพานเชื่อมหิน โอ้ หินก้อนนี้มีลักษณะคล้ายคิงคอง ไป ขึ้นไปเลย ปล่อยทุกทิ้งไว้นี่แหละ
เอา จัดการพ่อทิ้ง
ตรงนี้ก็จะเป็นหิน หัวกะโหลกนะครับ โอ้ยังมี จุดให้เราชมอยู่อีกหลายที่แล้วครับ ด้านล่างก็จะเป็นหน้าผา แต่ เราคงจะเดินไปไม่ไหวนะครับ ผาเสียโวย สิ้นสุดจุดชมวิว
ไม่มีกบอะไรนี่ อันนี้คือน้ำในโพรงหินค่ะ อันนี้เป็นจุดสุดท้ายแล้ว
เป็นโพรงหินนะครับ จะมีน้ำเป็นบ่อน้ำในโพรงหินนะ ตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามก็จะทะลุไปได้นะครับ
อันนี้เป็นนี่พ่อที่มันเป็นไอ้ร่องรอยประวัติศาสตร์ ที่เขาเขียนอ่ะ เป็นที่อยู่ของคนอ่ะ เป็นร่องรอยของคนสมัยก่อนไง คนสมัยก่อนอยู่บนที่สูงเนาะ อยู่ในถ้ำอยู่บนที่สูงอะ
อืม
ยังไม่มีหนังสือตัวหนังสือเป็นภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ ขูดขีดไปเป็นสัญลักษณ์ อืม
มองไม่ออกเลยสักอันอยู่ไหน
ไม่รู้ที่เขาขีดไง มันไม่ มันมองไม่ออก มัน มันไม่เป็นตัวหนังสือหรอก
อะไรล่ะสามเหลี่ยม
เนี่ยแต่ก่อนน่าจะมีคนอยู่ไม่ว่า ระวังลูก
ขึ้นไปไม่ได้ ปกติอยู่โรงเรียนผมก็วิ่งกระโดดขึ้นอย่างนี้เลย วิ่งขึ้นหลังเสือเนี่ย อืม เดินไปเองนะ
สิ้นสุดจุดชมวิวให้กลับทางเดิม End of viewpoint back to the same way
แปลว่าอะไร ถ้าเกิดพ่อไม่มีภาษาไทยก็แปลว่า
เขาบอกว่า มองนี้สุดทางแล้วให้เจ้ากลับไปทางเก่า
มันแปลว่า ตรงนี้มัน
ที่ทำไมฟังภาษาลาวไม่รู้เรื่อง
<laughs> ผมฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ดู โดนกัดก่อน
หิน กุมภลักษ์เป็นก้อนหินทรายที่เกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก เหมือนมัน กลัดก่อนมันเซาะลงมาเนาะ ข้างบนก็จะเป็นสะพานที่เราเดินผ่านไปนะครับ เมื่อสักครู่ แถวนี้ก็จะเป็นหินกุมภลักษ์ทั้งหมดเลย เราก็วนกลับมาทางเดิมนะครับ
ไปให้พวกสัตว์ ว้าว
หินหอยนางรมนะครับ โอ้จุดนี้สวยงามนะครับ
เอาละค่ะสำหรับตอนนี้เราก็มาถึงจุดไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติน้ำพองแล้วนะคะ ซึ่งก็คือ หินช้างสีนั่นเองค่ะ ก็คือหินก้อนนี้นั่นเองค่ะ หินช้างสี ที่เราคุยกันบนข้างบนนะคะ หินช้างสีนี่ไม่ใช่หินที่เป็นสีสีเป็นรูปช้างนะคะ แต่เป็นเกิดจากช้าง โดนแมลงกัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เอาตัวเขาเนี่ยมามาถูกับก้อนหินนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อว่าหินช้างสีค่ะ เพราะคันผิวหนังอาจจะโดนแมลงสัตว์กัดต่อยอะไรอย่างเงี้ย คัน ก็เอามาถูถูถู ในที่สุดเราก็มาเจอหินช้างสีที่เป็นไฮไลท์ของทริปนี้ <laughs> ดีใจ เดา ไปเดาตรงที่อื่นว่าหินทุกก้อนไม่ใช่นะคะ มันต้องหินก้อนใหญ่ๆ เพราะว่าช้างเขาเป็นสัตว์ตัวใหญ่นะคะ ช้างคู่สัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยของเรา อุ้ยหินทุกก้อนสวยมากเลยพ่อ โอ้สวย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 อุ้ยพ่อนั่นไงพ่อก้อนก้อนนู้นก้อนนู้นสวยเหมือนอยู่เมืองนอกเลย สวยทุกก้อนเลย พ่อดูก้อนนู้นสิ เหมือนไหมล่ะ หินอะไรน่ะ หินแจกันบ้านเชียงโอ้แจกันมาจากอุดรด้วย
อืม
หินหินแจกันบ้านเชียง
นี่หินหอยทาก
จุดชมต้นไม้รูปหัวใจ
เนี่ยต้นไม้รูปหัวใจ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จบด้วยจุดไฮไลท์ของเอ่อสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เลยนะคะ อุทยานแห่งชาติน้ำพอง นะคะ แต่ชื่อที่ที่เรามาก็คือหินช้างสี ซึ่งก็คือหินก้อนนั้นนั่นเองนะคะ หินช้างสีเป็นจุดไฮไลท์ของ เอ่อจุดนี้เลยนะคะ แต่เล่นเอาเหนื่อยเลยค่ะ แต่คุ้มค่ามากๆกับการมาในครั้งนี้นะคะ แม่นกมาที่หินช้างสีในครั้งที่สองแล้วนะคะ ครั้งนี้ได้เก็บรายละเอียดทุกๆจุดเลย แนะนำว่าใครที่อยู่แถวๆเอ่อ นี้นะคะ แถวๆจังหวัดขอนแก่นนะคะ มาเที่ยวที่นี่เลยค่ะ เราจะได้อากาศที่บริสุทธิ์ อืม โอโซนไม่แพ้เขาใหญ่เลยล่ะค่ะ